ถ้าผ่าตัดอยู่แล้วปวดขี้หมอจะทำยังไงครับ เอ้า ก็ต้องไปขี้อะลูก การอั้นขี้เนี่ยมันขัดสมาธินะ มันไม่ดีต่อสัมมาอาชีพ ขนาดขับรถอยู่ยังต้องแวะปั๊มขี้เลย และอันเนี้ยผ่าตัดนะลูก ชีวิตคนไข้นะ ผิดพลาดไม่ได้ ไม่ไหวต้องไปขี้ แต่จริงๆ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จริงๆ ก่อนผ่าตัดเนี่ย ควรขี้ให้เสร็จ ควรจัดการตัวเองให้เรียบร้อย เราต้อง get การผ่าตัดนะว่า field ข้างหน้าเราเนี่ยมันคือ field sterile ปลอดเชื้อครับ ชุดที่เราใส่ผ่าตัดถุงมือของเรามัน sterile หมด ที่สมมุติว่าผ่าอยู่ไม่ไหวต้องไปขี้ ก็ต้องถอดไอ้พวกนี้ออกก่อนแล้วก็ไป ขี้เสร็จกลับมาเข้า field เลยได้ไหม ไม่ได้ เราไม่ sterile แล้วอ่ะ ต้อง scrub มือใหม่ใส่ชุดใหม่ใส่ถุงมือใหม่หมดครับ แล้วมันเป็นอารมณ์ที่รีบทุกคน เพราะเราทิ้งคนไข้ทิ้ง field ผ่าตัดมา มันจะพลาดแล้วมันจะ con มีสิทธิ์เอาเชื้อข้างนอกมาติดใน field ผ่าตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนผ่าตัดดีที่สุดก็คือจัดการตัวเองมาก่อน ขี้ให้เสร็จก่อน ไม่ออกไประหว่างอยู่ใน field คำถามดีกว่า สมมุติผ่าตัดอยู่แล้วอยากจาม จามได้ไหม จามยังไง เม้นเดากันมาเลยครับ